แด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน คนดีมีน้ำใจใฝ่ในธรรม ที่ได้มาประชุมในที่แห่งนี้ ก่อนที่จะแสดงพระธรรมเทศนา อาตมาใคร่ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนั่งตามสบาย ไม่ต้องประนมมือก็ได้ ตั้งใจฟังธรรมเทศนา นี้ อาตมาพระเกรียงศักดิ์ปัญญาทโล ปัจจุบันพรรษาหนึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดแก้วดวงธรรม ได้รับเกียรติจากท่านเจ้าภาพ ภรรยา บุตรธิดาและญาติญาติ ให้มาเทศนาในงานฌาปนกิจ คุณพ่อศรีภูมิภักดิ์ผู้วายชนผู้ที่ล่วงลับไปแล้วในวัย แปดสิบเอ็ด ปี ซึ่งก่อนคุณพ่อศรีภูมิภักดิ์ผู้วายชน ก็ได้สร้างคุณงามความดีไว้ ได้เป็นครูบา